ครับดรดอยเป็นไทยนะครับทุกคนอาจจะเห็นโพสต์เช้านี้แล้วในเพจ จากใจนักจิตเนาะเดือนนี้จะเป็นเดือนที่เราจะ ทำในเรื่องที่มันดูจะ คิดว่าเป็นเรื่องปัจจุบันที่สุดแล้วก็เป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆในเรื่องความสัมพันธ์นะครับแต่ว่าเหมือนที่บอกนะว่าคนที่เจอก็ไม่อยากที่จะพูดถึงเนาะและคนที่พูดถึงก็ไม่ค่อยอยากจะเจอ แล้วก็ถ้าเราเกริ่นด้วยเพลงของพี่ปนัดดา ที่จริงเป็นนักร้องที่ผมชื่นชอบมันครับตั้งแต่เพลงลมหนาวและดาวเดือนนะอันนี้ก็ตั้งแต่แบบ คุณปนัดดาพี่ปนัดดาเรืองบุญเนี่ยเป็นแบบเป็นผู้หญิงที่มี เสียงดีจริงๆแล้วยิ่งมาร้องเพลงในด้านที่เรากำลังจะพูดถึงเนี่ยมันยิ่งแบบกินใจเข้าไปอีกใช่ไหมคนเลวที่รักเธอ ก็ถือว่า เราจะมาพูดคุยกันในการที่เราจะเสริมสร้างความเข้าใจนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยในความสัมพันธ์เนี่ยมือที่สามเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นมันมีไดนามิกอะไรที่ทำให้เราต้อง เนาะมันเกิดอะไรขึ้นกับระหว่างเราสองคนอะไรเงี้ย มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องดูไหมว่า สาเหตุจริงๆมันเกิดขึ้นตรงไหนมันเป็นแค่พฤติกรรมของคนความชอบส่วนบุคคลหรือว่าบางครั้งก็เหมือนแบบเป็นคำที่บางครั้งหลายคนก็จะพูดหรือว่าค่อนข้างจะวิจารณ์ออกมาว่าเหมือนเป็นโทษนะครับต้องใช้คำแรงๆนี่คือเหมือนเป็นสันดานไหมอะไรของผู้ชายที่ต้องมีอะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยเราจะไม่ได้แบบว่ามาพูดถึงที่จะต้องแบบว่ามาพูดว่าใครผิดใครถูกหรือว่าใครทำดีหรือไม่ดีแต่คำว่ามือที่สามเนี่ยเราอยากจะรู้ไดนามิกมันเราจะรู้ว่ามันเกิดขึ้นตอนไหนอ่ะมันเกิดขึ้น ตอนที่ใจเราหรือคนที่เข้ามาเนี่ยเป็นเพราะอะไรอะไรเงี้ยคือเรารู้อยู่ไหม ว่าคนที่เราจะคบอยู่เนี่ยเขามีความสัมพันธ์อยู่แล้วอย่างเงี้ยแล้วเรายังเข้าไปอยู่ไหมหรือว่าคนที่มีความสัมพันธ์อยู่แล้วเนี่ยรู้หรือว่าตัวเองก็มีเจ้าของอยู่แล้วอย่างเงี้ยหรือบางคนก็มีลูกมีครอบครัวที่น่ารักอยู่แล้วแล้วมือที่สามเนี่ยมาช่วยอะไรในชีวิตของเขาคืออีกครั้งหนึ่งครับเราไม่ได้สนับสนุนหรือว่าไม่แต่แล้วก็เราก็จะไม่ยุ่งไปเรื่องศีลธรรมนะไม่คุยนะ บาปบุญคุณโทษเนี่ยไม่ได้อยู่ในห้องนี้นะเราพูดถึงเรื่องมนุษย์นะ หมายว่าถ้าใครอยากจะไปคุยเรื่องศีลธรรมก็ไปคุยข้อนึง นักจิตไม่คุย ไม่ใช่ว่านักจิตไม่มีศีลธรรมแต่ว่าบางครั้งเวลาเราคุยถึงเรื่องศีลธรรมอ่ะมันกลับกลายว่าแทนที่เราจะมาเพิ่มความเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วเราก็มาตัดสินเขาไปแล้วโอ้ยแกก็ทำบาปอะไรเงี้ย หรือว่าแกก็ทำผิดอะไรเงี้ย งั้นก็ไม่ต้องคุยแล้วเราอยากจะคุยเราอยากจะคุยเพื่อความเข้าใจเราอยากจะคุยเพื่อให้ได้รู้ว่า มือที่สามเนี่ยมันเกิดไดนามิกอะไรมันเกิดอะไรขึ้นตอนนั้นมันมีเราต้องการอะไรอ่ะ ถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าเขามีคู่แต่ว่ายังเข้าไปหาเขาเพราะอะไร อะไรที่ทำให้เรารู้สึกใจอ่อนอะไรที่เราควบคุมไม่ได้นี่แหละครับเราเพื่อจะถอดบทเรียนเนอะนี่เรามาถอดบทเรียนว่าการเป็นมือที่สามเนี่ยมันสร้างอะไรในชีวิต ถ้าไม่เป็นมือที่สามเนี่ยเราไปสร้างอย่างอื่นได้ไหมเช่นว่าถ้าการเป็นมือที่สามทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นคนสวยขึ้นอะไรเงี้ยงั้นก็ไม่ต้องเป็นมือที่สามครับไปหาหมอ <laughs> โรงพยาบาลหลายโรงพยาบาลก็ได้หรือว่าถ้าการที่เรามีคู่รักอยู่แล้วแล้วเราก็เดินไปหามือที่สามทำให้ชีวิตเราร่ำรวยขึ้นแต่ว่าการร่ำรวยแบบมีมือที่สามมันทำให้ครอบครัวแตกแยกเราก็ไปเรียนแบบว่าเลยนะพ่อรวยสอนลูกไหมอะไรเงี้ยคือการถอดบทเรียนการถอดบทเรียนดังนั้นไม่ได้ขัดแย้งกับศีลธรรมนะครับแต่ว่าไม่ได้มาอยู่ที่นี่เพื่อตัดสินผิดถูกใครแต่ว่าเราอยากจะมาช่วยเหลือแล้วก็เรียนรู้ด้วยกันนะว่าเราจะช่วยสังคมเราดียังไงบ้างเพราะว่าจริงๆนะผมก็เชื่อว่าในฐานะนักจิตนะไม่มีใครอยาก ที่จะทำผิดไม่มีใครที่อยากจะโดนด่าโดนว่าว่าเป็นมือที่สามหรือว่าเป็นตัวที่ทำให้ ตัวปัญหาในครอบครัวที่ทำให้ครอบครัวแตกแยกผมเชื่อว่าไม่มีใครอยากจะเป็นอย่างนั้นไม่ว่าฝ่ายไหนก็ตามฝ่ายหญิงฝ่ายชายหรือว่ามือที่สามหรือว่า มือที่สี่มือที่ห้า ไม่มีดังนั้นผมเชื่ออย่างนั้นนะผมเชื่อในความเป็นมนุษย์ของเราที่เรามีศักยภาพที่จะเรียนรู้ด้วยกันได้แต่ว่าบางครั้งพฤติกรรมที่เราแสดงออกมาเนี่ยผมก็เชื่อว่ามันมีแรงผลักอะที่ทำให้เราสามารถ ทำอะไรก็ได้โดยที่ไม่ได้คิดหน้าคิดหลังมากมากมายนักแต่ว่าคิดนะณตรงนั้นอย่างเงี้ยเช่น จริงๆอะเวลาคนหิวเนาะเวลาเห็นอาหารก็บางทีอาจจะกระโจนเข้าไปเลยแล้วไม่ได้แบบว่า ถามว่าเป็นของใครอย่างเงี้ยเห็นว่ามันทานได้แล้วอร่อยอย่างเงี้ยมันสะอาดมันปลอดภัยก็ทานเลยอย่างเงี้ย ก็เหมือนเราเวลาที่เราหรือว่าเวลาที่เราเดินทางเยอะแล้วก็แบบ มีคนเอาน้ำสะอาดน้ำปลอดภัยให้เราดื่มเนี่ยเราก็ดื่มเพราะว่าเราก็รู้สึกว่ามันทำให้เราดับกระหายเงี้ยแต่เราก็อาจจะไม่รู้ว่าน้ำแก้วนั้นเป็นของคนอื่นอยู่แล้วหรือว่าคนที่เอาน้ำมาให้ไม่ให้เราเนี่ยเขาไม่ควรที่จะเอาน้ำมาให้เราเพราะว่าเขาก็แบบมีสัมพันธ์อยู่กับคนอื่นอยู่แล้วคือเนาะถ้าเปรียบน้ำกับอาหารเป็นเหมือนความรักความผูกพันนะครับนี่แหละก็เราจะมาดูว่าจริงๆอ่ะมือที่สามเป็นยังไงเราถอดบทเรียนได้ไหมเข้าใจได้ไหมเราจะได้แบบว่าเรียนรู้นะช่วยเหลือซึ่งกันและกันโอเคนะครับเดือนนี้ทั้งเดือนนะใครมีข้อคิดเห็นอย่างไรมาบอกได้เลยเนาะมือที่สามสวัสดีครับ